สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับผม วันนี้ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บ.เบียร์ ดั้มซิ่งครับ ซื้อพร้อมของเฮาเด้วะ พร้อมกันเลย ตอนนี้ก็ถึงหน้างานแล้วครับ หน้างาน 1 กิโลครับ วันนี้จัดไปยาวๆ ครับ เชิบๆ ครับ นี่ ลูกน้องกำลังเอาโซ่ออกครับ เลย อาจารย์ดำครับ ขับโดยอาจารย์ปูครับนี่ ยู้ดากลงเลยครับพี่น้องเอ้ย เอ้ย <laughs> อู้ ยุบเลยว่ะ นี่ ไม่มีควันเลยครับ อ่อนโพดเนาะ ยางอ่อนโพด ยางอ่อนแฮง นี่ เดี๋ยวเราจะทำการสูบลมก่อนนะครับ ลมมันอ่อนครับ เอก เอก เออ เออ ลืม ทีแรกว่าจะไปสูบที่บ้านหลังในครับ มันมีปั๊มลมใหญ่แต่ลืมครับ แต่ว่าเราเอาสายมาอยู่ เดี๋ยวสูบจากเทรลเลอร์เลย เอา ไปวัดบ้างนะ มีเท่าไหร่ เห็นแล้วครับที่เติมลม FC เมื่อนั้นขี้ดินมันโอบไว้ครับ หาบ่เห็น มีเท่าไหร่ 20
110
แม่นบ่ สูบไม่ได้ครับ FC <laughs> ลมไม่พอครับ <laughs> เก็บปูเก็บสาย สูบบ่ได้ <laughs> นี่
เออ คันนี้แกกำลังโทรมาว่า งานกำลังออกเฮือนมา ก็เลยว่า
ลูกน้องเกรดแล้วครับ
ว่าข่อยเผื่อบ่ได้เด้ หน้าบ้านเจ้าเกรดบ่ ข่อยแล่นไปข่อยเกรดไปเลยเด้น่ะ
เฮ็ดก็ดีตัว
บ่ หน้าบ้านเจ้าแม่ปูนๆ ยังมองออกมาให้ข่อยดันออกไปเลยบ่ ข่อยบ่ได้เอาเงินเด้
ปูนบ่ได้
เอาปูนนะ
บ่เกรดออกเฮือนเลย
เออ หม่องเดียวเขาเฮียนเขายังไม่ดันออก
ว้า คนขับมาถึงก็จัดเลย FC แม่ง โอ้ ไปแล้วครับ อัดไปเต็มสูบเลยครับ โอ้ อาจจะย้อนแสงนะ ต้องขออภัย FC ด้วยครับนี่ โอ้ คนขับจัดเต็มเลยครับนี่ เบาๆ หน่อยลูกเป้ โอ้ นี่ เปิดหน้าก่อนครับ แหม มีควันเลยครับ ไปแล้ว ยังนิ่มเลยครับ อันนี้ มาแล้วครับ ไอ้หนุ่มซามูไร <laughs> แหม นี่ เรียบร้อยเลย <laughs> เรียบร้อย โอ้ <laughs> กินตอครับ นี่มันมีตอตรงนี้ดิ ยกก่อน เรียบร้อยเลยครับ โดนตอใหญ่ครับตรงนี้ ไหนลองหมุนสิ ลองหมุนก่อน ไอ้สลักเล็กมันขาดหรือเปล่า เนี่ยมันมีสลักเล็กเนี่ย ป๋าเราเคยทำอยู่
กูว่ามาใครจะมอง
ลองหมุนสิ ตอมันอยู่ข้างในดิ ลองหมุนก่อน เดี๋ยวให้แก้วสลักมาใส่ อีก หมุนไปเรื่อยอีก พอ เห็นแล้ว
ใครจะรู้ว่าไอ้
เดี๋ยว ไปนู่นแหละ เดี๋ยวไปถอดอยู่นู่น มันมีสลักเล็กอยู่ เรียบร้อยเลยครับ สลักขาดครับ สลักไอ้ล็อกใบมีดหลุด ไม่หลุดเลยซีขาดเลยมันโดนตอใหญ่อะ นี่ ตอฝังไว้ตรงนี้ครับ ตรงนี้ ยังใหญ่เลย เรียบร้อยเลยครับ บักเลย ไม่เป็นไรครับก็ ของมันอยู่ใต้ดินเนาะ เราไม่รู้ครับว่ามันอยู่ใต้ดินว่า มันจะเป็นแบบไหนเนาะเราเกรดอย่างเดียวครับ เดี๋ยวเราไปซ่อมรถครับ ออกงานแรกก็หมานเลยครับ เรียบร้อยครับ น็อตขาดพี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย ได้งานเลยพี่น้องเอ้ย คนขับมองไม่เห็นครับเพราะว่ามันอยู่ใต้ดินเนาะ ก็ ไม่เป็นไรครับเราอย่าไปซีเรียส รถเสียรถพังเป็นเรื่องเล็กครับ นะครับ รถเสียรถพังเป็นเรื่องเล็กแต่ถ้าอกเล็กนี่เป็นเรื่องใหญ่นะเบ้ยบอกเลยก็ไป เรียบร้อยครับ แต่ว่าเฮาสิมีสลักหน่อยบ่ โอ้ย สลักแบบคันเก่านั่นแหละ นี่แหม นี่แหม เห็นเนาะ นี่ มันอยู่ตัวนี้ นี่มันนี่ นี่คันตัวนี้ก็ดึงออกแล้วนี่ เออ นี่แหละมัน สลักมัน เฮาต้องไปกึงมาไว้
เอามือตรงน็อตดำแล้ว หาบ้านตะเติดเนาะ
นั่นแหละ หาน็อตดำมาใส่กัน แต่ว่ากันฮูลึงแล้วบ่ได้เด้
ตัวกระผามาก่อน
เรียบร้อยเลยครับ ลูกพี่กำลังมันมือเลยเมื่อกี้ ท่อใหม่เนาะ ท่อใหม่เนาะ
คิดว่าโตมาอยู่ตรงนี้เนาะ
เรียบร้อยเลยครับ
ต้องถามภาค ภาคต้องหันมีต่อบ่ภาค มีต่อ
เอ้ย เอาหาไม้มาลองแล้วนะ ก้อนดินใหญ่ๆ เออ
มันมีตอบน
ตอบนกับตอล่างไง ไอ้นี่มันชนตอล่าง
อ๋อ มองไม่เห็น
เฮ้ย มันอยู่ข้างล่างไง ไอ้ข้างบนน่ะไม่ชน
ผมชนแล้วมันไม่ออก
ผมชนแล้ว รถผมโยกแล้วรอบนึง
เออ ต้องโทษไอ้คนขับรถ
เออ ต้องโทษคนถมดินไว้น่ะ หมกเม็ดไว้เนาะ
คนถมเทอย่างเดียวเลยเนาะ
เรียบร้อยเลยครับ
ลองของ ลองของ
ไม่เป็นไรครับ ซ่อมครับ เดี๋ยวไปหาน็อตบ้านตาเสริฐมาใส่
มีอยู่บ่
มี นี่น็อตแบบนี้น่ะ น็อตใหญ่มีไหม
เดี๋ยวสิ้นเดือนนี่แหละจะไปหา
เอา โอเคครับ เดี๋ยวเราติดตามกันคลิปหน้าเนาะ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ล่ำลาท่านไปก่อนครับ สวัสดีครับ